เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารจากภาครัฐสู่ประชาชน และสะท้อนความคิดเห็นจากประชาชนสู่ภาครัฐ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ขอเสนอรายการ ร่วมสร้างประเทศไทย
สวัสดีครับท่านฟังที่เคารพรักครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ รายการร่วมสร้างประเทศไทยนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ระบบ FM 89.25 เมกะเฮิรตซ์นะฮะเราจะเจอกันเป็นประจำครับเช้าวันเสาร์อย่างนี้นะฮะ 9 นาฬิกาเศษๆเป็นต้นไปครับไปจนถึง 10 นาฬิกานะครับอยู่กับผมถนอมศรีแก้วเลิศนะครับนำเรื่องราวนโยบายของทางรัฐบาลมาบอกกล่าวกันนะฮะเพื่อที่จะ ร่วมสร้างประเทศไทยไปด้วยกันนะครับ ครับช่วงนี้มา ดูเรื่องของ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูกันหน่อยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็พอใจนะครับพอใจการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเรียกว่าคืบหน้าไปมากนะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูทั้งระบบตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ที่มุ่งมั่นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับโดยประกาศให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือนนะครับ นายธนกรก็บอกว่ากระทรวงศึกษาธิการได้เร่งขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับผ่านการดำเนิน ตามมาตรการ 7 เรื่องนะครับก็ได้แก่เรื่องที่ 1 ก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับสมาชิกเป็นสินเชื่อสวัสดิการนะครับเรื่องที่ 2 คือตัดเงินเดือนข้าราชการการทำให้ครูมีเงินเหลือ หลังชำระหนี้ไม่น้อยกว่า30%นะครับหรือว่าไม่น้อยกว่าเดือนละ 9,000 บาท นะครับเรื่องที่ 3 ก็คือการคุมยอดหนี้ที่ครูจะสามารถกู้ได้นะครับไม่ให้เกินศักยภาพที่จะชำระคืนได้ด้วยเงินเดือนนะครับเรื่องที่ 4 ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกรายสามารถแบ่งเงินเดือน70%ได้อย่างเพียงพอนะครับ เรื่องที่ 5 คือการประกาศกำหนดกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการตัดเงินเดือนนะครับเรื่องที่ 6 คือการแก้ปัญหากรณีครูผู้กู้และผู้ค้ำประกันถูกฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับแล้วก็เรื่องที่ 7 ก็คือการช่วยครูแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าปัจจุบัน กระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการจัดตั้งสถานีแก้หนี้ครูทั่วประเทศแล้ว 558 สถานีนะครับก็คือระดับจังหวัด 77 แห่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 245 แห่งนะครับแล้วก็ระดับส่วนกลางเช่น สำนักปลัดนะครับกศน.กคศ.สอศ.นะครับ236 แห่ง นะครับเพื่อให้สามารถรองรับครูและก็บุคลากรทางการศึกษาที่ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือการแก้หนี้ได้นะครับ 40,000 กว่าคนนะครับ 41,000 กว่าคนเนาะ ได้อย่างครอบคลุมนะครับ ขณะนี้สถานีแก้หนี้ทุกแห่งนะครับก็กำลังมีการวิเคราะห์ข้อมูลและก็ติดต่อขอข้อมูลจากผู้ลงทะเบียนนะครับเพื่อรวบรวมวิเคราะห์ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้ครู นะครับ ก็เรียกว่าขอให้เชื่อมั่นนะฮะว่าแนวทางดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ครูทั้งระบบเกิดขึ้นได้จริงนะครับเพื่อให้หนี้สินของครูทั่วประเทศที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ 400,000 กว่าคนนะครับที่และที่เกษียณอายุราชการไปแล้วอีก 500,000 กว่าคนนะครับรวมก็ประมาณ 900,000 คน รวมยอดหนี้สวัสดิการหักเงินเดือนข้าราชการอยู่ที่ 1.4 ล้านล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครู 108 แห่งยอดหนี้ก็ 900,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็สถาบันการเงิน 3 แห่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารกรุงไทย นะครับอันนี้มียอดหนี้อยู่ 500,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ได้รับการแก้ไขตามแนวทางดังกล่าวนะครับโดยมีหนี้เสียหรือว่า NPL ไม่เกินละ 1-2 เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะฮะในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็ พยายามนะครับในการที่จะ แก้ไขเรื่องของหนี้สินของคุณครูนี่แหละนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของครูนะครับให้มีกำลังใจในการทำหน้าที่นะในการสอนนักเรียน กันต่อไปนะครับ ในส่วนของ การแก้ไขหนี้ภาคครัวเรือน นะครับซึ่งปีนี้นะครับปี 2565 ก็เป็นปีแห่งการแก้ไขหนี้ภาค ปีแห่งการแก้ไขหนี้ ภาคครัวเรือนนะครับ ทาง รัฐบาล ก็มีการกำหนดประเด็นต่างๆนะครับในการแก้ไขโดยกระทรวงยุติธรรมก็ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะโดยบูรณาการร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.และก็สถาบันการเงินนะครับมีการจัดกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนทั่วประเทศขึ้นเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับ โดยที่ผ่านมานะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการดำเนินการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินหนี้ครัวเรือนนะครับผ่านมาแล้วจำนวน 24 ครั้งนะครับไกล่เกลี่ยสำเร็จไปแล้ว 1,374 รายนะครับทุนทรัพย์กว่า 4.45 พันล้านบาทนะครับคิดเป็นร้อยละ 99.35 นะครับของผู้เข้าร่วมไกล่เกลี่ยโดยครั้งต่อไปก็จะ จัดขึ้นนะครับเรียกว่ากระจายไปทั่วประเทศละนะครับไปตามจังหวัดต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นการเดินหน้านะครับแก้ไขเรื่องของหนี้สินของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินครู หรือว่าหนี้สินภาคครัวเรือนต่างๆนะครับที่พี่น้องประชาชนประสบกันอยู่ในขณะนี้นะครับ
ท่านกำลังฟังรายการ ร่วมสร้างประเทศไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน
ครับท่านผู้ฟังครับการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งก็จะมีการประชุมกันทุกวันอังคารนะครับรายละเอียดของการประชุมคณะรัฐมนตรีมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเราไปติดตามรับฟังการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจากทีมโฆษกของรัฐบาลครับ
มติคณะรัฐมนตรีนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยให้ มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองอย่างมั่นคงนะคะ คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบที่จะปรับเงื่อนไขโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐ หรือว่าโครงการบ้านล้านหลังระยะที่2โครงการบ้านล้านหลังจริงๆแล้วก็เริ่ม ผลักดันตั้งแต่ช่วงปี 2561 62 63 เรื่อยมานะคะ และระยะที่2ก็เห็นชอบผ่านครม.เมื่อ 7 กันยายน และรัฐบาลก็ให้เงินสมทบในการดำเนินโครงการนี้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาการดำเนินโครงการบ้านล้านหลังระยะที่2เนี่ยณวันที่ 29 มีนาคมของปีนี้มียอดอนุมัติสินเชื่อแล้ว 12,007 รายค่ะ เป็นจำนวนเงิน 12,081 ล้านบาท จากกรอบวงเงินของโครงการทั้งหมดคือ 20,000 ล้านบาท ทั้งนี้ เงินวงกรอบวงเงินที่ยังเหลืออยู่เนี่ย อีก 9,718 ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็จะเดินหน้าปล่อยกู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ แต่ว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง แล้วก็เสียงสะท้อนของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครม.ก็เลยเห็นชอบที่จะ ปรับเงื่อนไขโครงการนะคะ จากเดิมเนี่ยวงเงินกู้สูงสุดต่อรายต่อหลักประกันคือไม่เกิน 1,200,000 บาท ครั้งนี้ก็ขยายให้เป็นไม่เกิน 1,500,000 บาทค่ะ เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องของการ เข้าร่วมเจรจาจัดทำความตกลงการค้าเสรีระหว่างประเทศไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือที่เรียกว่า European Free Trade Association EFTA นั่นเองนะคะ EFTA นี้ประกอบด้วย 4 ประเทศด้วยกันค่ะคือสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ และลิกเทนสไตน์ครม.เห็นชอบให้กระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นผู้แทนในการเข้าร่วมเจรจาจัดทำความตกลงการค้าเสรีกับกลุ่มประเทศ EFTA นี้แต่ว่าเริ่มต้นคือ มีการเห็นชอบกรอบเจรจานะคะเวลาที่เราไปเจรจาจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงกรอบเจรจาความตกลงการค้าเสรีระหว่างไทยกับ EFTA 4 ประเทศซึ่งกรอบเจรจานี้ก็จะประกอบด้วย 16 หัวข้อด้วยกันนะขอยกตัวอย่างบางประเด็นค่ะในเรื่องของการค้าเสรี การค้าสินค้าคือการลดยกเลิกอุปสรรคด้านภาษีที่เรียกเก็บจากการนำเข้าและส่งออกรวมทั้งอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี จะมีกรอบเจรจาที่พูดถึงเรื่องของพิธีการศุลกากรนะคะการอำนวยความสะดวกทางการค้าเช่นส่งเสริม การอำนวยความสะดวกทางการค้าและพิธีศุลกากรระหว่างภาคี พูดถึงเรื่องของมาตรการปกป้องเยียวยาภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมภายในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการทะลักเข้าสู่ตลาดของสินค้านำเข้านี่ก็เป็นเรื่องของการปกป้องคนในประเทศค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเช่นการเปิดเสรีการลงทุนในสาขาที่ประเทศไทยมีศักยภาพ ลดมาตรการทางกฎหมายและเรื่องลดมาตรการทางการบริหารที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนระหว่างประเทศค่ะอันนี้คือเพียงแค่กรอบของการเจรจาเท่านั้นนะคะ ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้นะคะ จาก การ เข้า ตกลงการค้าเสรีในครั้งนี้สุดท้ายแล้วหากกรอบเจรจาเป็นที่เห็นด้วยของทั้งสองฝ่ายและจะมีการลงนามเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแต่ในเบื้องต้นจากการศึกษานะคะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือ GDP จะขยายตัวร้อยละ 0.179 ต่อปีดุลการค้าเพิ่มขึ้น 2,269 ล้านบาทแล้วก็จะมีรายได้จากการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นการจ้างงานเพิ่มขึ้นและที่สำคัญคือเป็นการรักษาความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะคะ โอกาสที่จะส่งออกได้มากขึ้นของสินค้าไทยเช่นข้าวข้าวโพดหวานเนื้อหมูยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ และสินค้าและการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยมากขึ้นนะคะปุ๋ยเคมีค่ะนี่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเครื่องประดับการบริการทางเงินแล้วก็พลังงานสะอาดนะคะ นี้เบื้องต้นก็จะให้กระทรวงพาณิชย์ไปดำเนินการในเรื่องของการเจรจาภายใต้ 16 กรอบรายละเอียดจะส่งให้ผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเรื่องสุดท้ายค่ะเนื่องในเดือนนี้เป็นเดือน ของ Pride Month นะคะก็มีข่าวดีแต่พี่น้องที่ ต้องการคนเพศเดียวกันนะคะจะได้มีการจดทะเบียนนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะซึ่งเป็นร่างพรบ2ฉบับที่ รัฐบาลครม.เนี่ยเคยได้มีมติเห็นชอบไปแล้วเมื่อกรกฎาคมปี 63 แต่ว่าหลังจากนั้นก็ มีมติให้ทางกระทรวงยุติธรรมไปทบทวนแล้วก็ ไป พิจารณาในเรื่องของความจำเป็นแล้วก็ไปรับฟังความคิดเห็นในมิติของ ศาสนาด้วยนะคะผ่านการรับฟังความคิดเห็นมาแล้วทุกด้านแล้วครั้งนี้ก็ผ่านให้กฤษฎีกาแล้วก็นำมาเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง สาระก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากที่เคยเสนอจากเข้าครม.ครั้งที่แล้วนะคะแต่ว่า ประเด็นหลักๆที่แตกต่างก็คือ ขอเริ่มจากนิยามก่อนแล้วกันนะคะร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนี้คำว่าคู่ชีวิตหมายความว่าบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันโดยกำเนิดและได้จดทะเบียนคู่ชีวิตตามพระราชบัญญัตินี้ กำหนดให้การจดทะเบียนคู่ชีวิตจะทำได้ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายยินยอมมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ร่างฉบับก่อนหน้านี้คือ 20 ปีนะคะแต่ว่าถ้าจะ จดทะเบียนกัน อายุยังไม่ถึง 17 ก็ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะคะ ในเรื่องสิทธิ ที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดว่า จดทะเบียนภายใต้ร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยกฎหมายก็จะให้การคุ้มครองในเรื่องของหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันเช่นเดียวกับคู่สามีภรรยาต่างเพศนะคะ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดู มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนหรือค่าเลี้ยงชีพนะคะ สามารถอุปการะเลี้ยง ลูกบุญธรรมได้นะคะมีบุตรบุญธรรมได้รับมรดกได้ มีสิทธิ์ในการยินยอมให้รักษาคือในกรณีที่คนหนึ่งเกิดเจ็บป่วยในโรงพยาบาลอาการรุนแรงเนี่ยคู่ชีวิตสามารถเซ็นให้การยินยอมได้ค่ะ สิทธิและหน้าที่ในการเป็นผู้อนุบาลผู้พิทักษ์หากอีกฝ่ายเป็นคนไร้หรือเสมือนไร้ความสามารถ สิทธิที่จะรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรม นี่ก็เป็นหลักๆส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้เพิ่มเติมนะคะ ส่วนร่างของพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้นก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดให้ชายหรือหญิงจะกระทำการสมรสในขณะที่ตนมีคู่สมรสหรือมีคู่ชีวิตอยู่ไม่ได้หมายความว่าถ้า จดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตแล้วจะไปจดซ้อนก็ไม่ได้หรือถ้าเกิดมีคู่สมรสคือเคยแต่งงานต่างเพศมาแล้วจะมาจดซ้อนเป็นคู่ชีวิตก็ไม่ได้นะคะ ในร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมแพ่งและพาณิชย์ก็จะพูดถึงเรื่องกำหนดให้เหตุฟ้องหย่า รวมถึงกรณีสามีหรือภรรยาที่อุปการะเลี้ยงดูหรือยกผู้อื่นฉันคู่ชีวิตก็เป็นเหตุให้ฟ้องหย่าได้ค่ะ
ท่านกำลังฟังรายการ ร่วมสร้างประเทศไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน
ครับรายการร่วมสร้างประเทศไทยวันนี้ครับเราจะไปติดตามการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่ในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยทางอำเภอฝางครับมีการเปิดช่องทางจำหน่ายช่วยกระจายลิ้นจี่ไปทั่วประเทศเพื่อช่วยเกษตรกรนะครับลิ้นจี่ฝางดีอย่างไรครับเราจะไปรับฟังจากท่านเกษตรอำเภอฝางนะครับท่านประเสริฐพรหมวันเล่าให้ฟังครับ
ลักษณะที่โดดเด่นของ ลิ้นจี่ในอำเภอฝางนะครับก็ด้วยสภาพภูมิอากาศนะครับแหล่งน้ำแล้วก็ความหนาวเย็นนะครับทำให้ลิ้นจี่ของอำเภอฝางนะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มีคุณภาพผลผลิตที่ดีนะครับมีรสชาติที่ หอมหวานอร่อยนะครับและเกษตรกรทุกท่านนะครับก็ผลิตภายใต้ การผลิตลิ้นจี่ที่ได้คุณภาพ มาตรฐานและก็ปลอดภัย ทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคครับโดยได้รับการรับรอง GAP จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ถ้าสั่งลิ้นจี่จากเมืองฝางแล้วนะฮะจะได้รับลิ้นจี่ที่สดใหม่หรือไม่เราไปฟังคำยืนยันจากทางไปรษณีย์นะครับ
นะครับเราจะคำนึงถึงการขนส่งแล้วก็คุณภาพปลายทางเป็นหลักนะฮะคือไปจากต้นทางยังไงถึงปลายทางก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าปลายทางได้รับอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ชิมอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ท่านใดที่สนใจลิ้นจี่คุณภาพจากอำเภอฝางนะฮะสามารถสั่งซื้อได้ครับทั้งทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ตลาดเกษตรกรออนไลน์และผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอฝางนะฮะโทรศัพท์ 053-451-146 ครับ
ใครหนอรักเราเท่าชี วี ใครหนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายมิคิดทำลายใคร หนอ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตารักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกาแล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอรักเราเท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราขี่คอ ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วละก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกาแล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอรักเราเท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราขี่คอ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วละก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
ครับช่วงนี้มาดูเรื่องของการปรับมาตรการนำเข้า แรงงานต่างด้าวกันหน่อยนะครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็ ออกมาเปิดเผยนะฮะว่าที่ประชุมสบคซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะฮะก็มีมติเห็นชอบปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศอีกครั้งนะครับตั้งแต่วันที่1มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปนะครับโดยการยกเลิกการกักตัวทุกรูปแบบเพื่อที่จะรองรับการเปิดประเทศนะฮะและการฟื้นฟูเศรษฐกิจในส่วนของกระทรวงแรงงานก็จะเปิดให้แรงงานต่างด้าว3สัญชาติที่เข้ามาทำงานตาม MOU นะครับ ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศและก็แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานแบบไปกลับนะครับหรือว่าตามฤดูกาล นะฮะเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวตามแนวทางของสบคนะครับแต่ก่อนที่แรงงานจะเดินเข้ามาในประเทศไทยนายจ้างจะต้องซื้อประกันสุขภาพให้แรงงานต่างด้าว และหลังเดินทางเข้ามาจะต้องตรวจสุขภาพ6โรคตามกฎของกระทรวง กำหนด คุณสมบัติของโรคต้องห้ามนะครับรวมทั้งตรวจ ATK หากไม่พบเชื้อโควิด -19 ให้ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับเพื่อรับใบอนุญาตทำงานจากนั้นนายจ้างสามารถที่จะรับเข้าทำงานในสถานประกอบการได้เลยนะครับหากพบเชื้อโควิด -19 กรณีเป็นกลุ่มสีเขียวนะฮะก็จะให้กักตัวที่สถานกักตัว แบบ OQ นะครับกรณีสีเหลืองหรือว่าสีแดงให้กรมธรรม์ประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจหรือรักษาพยาบาลนะครับในส่วนที่สิทธิ์ดังกล่าวยังไม่ครอบคลุมนายจ้างจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับ นายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการจ้างแรงงาน3สัญชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะฮะปัจจุบันก็ไม่ได้มีความยุ่งยากนะครับเช่นช่วงก่อนผ่อนคลายมาตรการแล้วนะครับการปรับมาตรการของสบคในครั้งนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานและลดปัจจัยที่ทำให้เกิดการลักลอบเข้าเมืองเพื่อทำงานอย่างผิดกฎหมายนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะมีการ ยื่นดีมานด์ ขออนุญาตจ้างคนต่างด้าวตามระบบ MOU แล้วนะครับ 236,012 คนโดยแบ่งเป็นนายจ้างที่มีความต้องการจ้างแรงงานสัญชาติเมียนมา 165,376 คนนะครับกัมพูชา 52,428 คนและก็ลาว 18,208 คนนะครับซึ่ง แรงงานทั้ง 3 สัญชาตินะครับมีการทยอยเข้ามาทำงานตาม MOU แล้วอย่างต่อเนื่องกว่าหมื่นคนนะครับในส่วนของแรงงานต่างด้าวตามมาตรา 64 มีการเดินทางเข้ามาทำงานและก็ขออนุญาตทำงานแล้วกว่า 20,000 รายนะครับ นี่ก็เป็นการปรับมาตรการในการที่จะรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรา อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเอาละฮะช่วงเวลาของรายการร่วมสร้างประเทศไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังรายงานของเรากลับมาจะเจอกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ